สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เราก็มาทำงานเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ดูสิประเทศลาวนี่คือประเทศลาว <coughs> เปิดให้บริการแล้วนะทุกคนประเทศลาว นี่คือประเทศลาว เปิดให้บริการแล้วนะ เปิดให้บริการ แล้วมาเติมได้จ้า ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวก็สามารถมาเติมน้ำมันได้นะทุกคนดูสิ คนเยอะมากเลย ได้ขายดีนะทุกคนน้ำมันที่ประเทศลาวก็แพงมากแต่ก็ยังมีคนมาเติมนะ ทุกคนก็ยังมีคนมาเติมนะทุกคนนะ สวัสดีทุกคนด้วยจ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวกินบอลลงสีดาด้วยนะจ๊ะทุกคน นะทุกคนบายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคน